ข่าวกีฬา Spring News วันนี้มาเริ่มกันที่ฟุตบอลอายุไม่เกิน 23 ปีชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกกลุ่ม G ช้างศึกทีมชาติไทยเจ้าภาพประเดิมสนามนัดแรก ด้วยการเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพบกับทีมชาติกัมพูชา เกมนี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมช้างศึก จัดผู้เล่นตัวจริงในระบบ 4-3-3 นำโดยนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม ธนบูรณ์เกษารัตน์ เมสซี่เจชนาทิพย์สงกระสิน และปกรณ์เปรมพักกัปตันทีม เปิดฉากครึ่งแรกช้างศึกบุกเข้าใส่ทันที แต่จังหวะสุดท้ายยังทำได้ไม่ดี ส่วนกัมพูชามารับเต็มที่และอาศัยการโต้กลับเร็ว จนนาทีที่ 12 กองเชียร์ไทยต้องเงียบกันทั้งสนาม เมื่อปรักมูนีอุดมซัดลูกฟรีคิกนอกกรอบ บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม จบครึ่งแรกกัมพูชานำไทยอยู่ 1-0 กลับมาเล่นครึ่งหลังไทยยังครองเกมเหนือกว่า และมาทำประตูตีเสมอได้สำเร็จจากพินโยอินพินิจในนาทีที่ 56 เกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยสกอร์ 1-1 แต่แล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 94 เจนรบตัวสำรองก็มายิงประตูช่วยให้ช้างศึกเอาชนะกัมพูชา 2-1 เก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จ ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันโสมแดงเกาหลีเหนือถล่มฟิลิปปินส์ 4-0 ทำให้กลุ่ม G เกาหลีเหนือมี 3 แต้มนำเป็นจ่าฝูง ตามมาด้วยไทยมี 3 แต้ม อันดับ 3 เป็นกัมพูชา และฟิลิปปินส์ที่ยังไม่มีแต้ม ฟุตบอล